สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้มันส่งเขียดครับ นี่ก็ประมาณกี่ทุ่มแล้วนะ ลองดูก่อน สองทุ่มแล้วครับ มัวแต่ทำธุระเลยออกมา ส่องเขียดเล่นๆครับ ร้อนมากครับ ก็เลยออก มาส่องเขียดเล่นกัน จะได้เขียดไหม อากาศร้อนอย่างเงี้ยเขียดมันจะออกกินน้ำค้างตอนกลางคืนไหม เนี่ยสองทุ่มแล้วครับ ยุงก็เยอะด้วย ร้อนนอนไม่หลับก็เลย ออกมาส่องเขียดเลย พอได้ป่นบ่ ส่องไม้เก่าๆแล้วครับที่เก่าๆเนี่ย ที่เราเคย เคยมาส่องวันนั้น ตรงนี้ไม่ค่อยมี หญ้าเท่าไหร่ครับ บางที่ก็มีหญ้าเยอะ รก ส่องไม่ได้ก็เลย ส่องแต่ไม้เก่าๆครับไปตามนะครับเนาะมีมั้ย เขียดเอ้ย ขอโทษเอ้ยอย่าตัดตรงจะดึงกันเจ้าเจ้าอย่าโกดมันเถอะ อ่อนมันมันนะ ไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ นู่นนู่นนู่น โอ้นู่นสองตัว รกมากครับเนี่ยกระโดดไปแล้วนู่น กระโดดเร็วจัง นู่นนู่นนู่น โอ้ไม่ได้เลยครับ นี่ตามกันได้ครับ มาเห่าอีกแล้ว นี่ตามกันได้ครับ นี่ตัวแรกแห้งหมานครับหมานครับ แต่เราส่องมา แล้วครับ ได้สองสามตัวแล้ว แต่เราเพิ่งเปิดกล้องให้ดูครับ เห็นอีกแล้วตัวหนึ่งนู่น อันนี้มันตัวเล็ก จับ ตัวผู้นี่คางดำๆ เห็นอีกแล้วเห็นแล้ว ตาแดง นกหากิน แมลง เห็นไหมครับชัดไหม เจ็บนี่ นี่ครับ หลุดมือหลุดมือ อ๋อมันลื่นครับไม่ได้จับมาหลายวัน <laughs> ลื่นหลุดมือ เห็นอีกแล้วครับ นี่กระโดดแล้ว ที่นาแปลงนี้ไม่ค่อยมีดินแตก ก็เลย จับง่าย เห็นอีกแล้วครับ สองตัวเลย จะได้สองตัวไหมเนี่ยนั่นกระโดดไปโดนตัวหนึ่งอีกแล้ว เอาตัวนี้ก่อนเนาะ นี่มันมันครับมันมันครับ ไหนตัวหนึ่งตรงนั้น จำหมายได้ไหม ไหนน้อ จำไม่ได้เลย โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยตรงเนี้ยอยู่ตรงไหนน้อ เข้ารูหรือเปล่า นี่ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมไม่ใช่นี่นะเมื่อกี้ตัวใหญ่ อย่างนี้เลยเห็นสองตัว นู่นเข้ารู เข้ารอยแยกแตก ดินแตก เขียดนี้ก็มีครับ เขียดอะไรก็เอา เขียดอะไรลายๆเนี่ยกินได้เหมือนกันครับ นี่ เอาทุกอย่างที่กินได้ครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้นะครับ เห็นอีกแล้วเนี่ย นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ เอฟ ซี ทุกคนนู่นนู่นนี่ นี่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  ปึ๊บ ชี้ให้ดูเลยเว้ย นี่มันมันครับมันมันครับ ยิ่งจับยิ่งมันร้อนด้วยเนี่ย วันนี้ไม่มีลมครับเอาเอา ฝนก็ไม่ตก เอามองไปก็เห็นอีกแล้วครับนู่น โดยไม่ต้องพักกล้องเลยเนี่ย ถ่ายเอาถ่ายเอาจับเอาจับเอานะชึบ การหาอยู่นู่นลุดมือ หนีไปไหนแล้วครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆก็ประมาณนี้แหละครับจับด้วยมือถึงจะแซ่บ จับเขียดด้วยมือเปล่า ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ครับ ที่แรกคิดว่าจะเอาอุปกรณ์มาจับ เลย ถืออีลุงตุงนังไปหน่อย อุปกรณ์จับ ก็เลยจับด้วยมือเปล่ามันถึงจะแซ่บครับ นี่ นี่มันมันครับ ตัวใหญ่ๆเลย จับง่ายด้วยครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครออก หาจับเขียด หรอก บางคนเขาก็จับ บางท่านเขาก็จับจับเอาไป ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาช่อนครับ ติดดีครับแถวเนี้ย ใส่เบ็ดปลาช่อน แต่เราไม่มีคันเบ็ด เราไม่มีคันเบ็ดครับเพราะว่า เราไม่ได้ทำไง คันเบ็ดต้องคันยาวๆหน่อยนู่นเห็นอีกแล้วครับ วนไปวนมาแถวนี้เหรอที่เก่าๆนะ มันกินน้ำค้างกินแมลงกัน นี่ ต้องใช้คันเบ็ดยาวๆเพราะว่าคลองไส้ไก่เนี้ย ร่องมันลึกครับ ร่องมันลึกเห็นอีกแล้วนู่น ร่องมันลึกแล้วก็ ก้มเงยๆยาก ต้องใช้คันยาวๆเอา ยาว ประมาณ หนึ่งเมตรแหละถ้าใช้คันเบ็ดแถวเนี้ย คันนามันสูง ลงใส่ไก่อะ ผูกคันผูกคันโครง <coughs> แต่ดักตัวใส่เบ็ดตามคันนาก็ ต้องคันสั้นๆ มันครับจับไปเรื่อยครับ <coughs> เห็นอีกแล้วนู่นวนไปวนมาแถวนี้แหละครับ วันนั้นไม่ได้จับฝั่งนี้ เราจับฝั่งนู้นไง อะไรกระโดดไปทางนู้นอีก ตั๊กแตนเหรอ ใช่เหรอ <coughs> วนไปวนไปวนมา แถวนี้แหละครับ สงสัยศูนย์รวมเขียดนะมั้งเนี่ย เนี่ย มันมีมีหญ้าเขียวๆอย่างนี้ เลยเขียดมัน มา มารวม กินน้ำค้าง กินน้ำค้างแล้วกินแมลงกัน มันมัน นู่นเห็นอีกแล้วครับ วนไปวนมาที่เก่าๆเนี่ย โอ้ ฝากระติกกับเสียงดัง นู่นเห็นอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนเห็นอีกแล้ว โอ้เห็นอีกแล้วนู่นกระโดดไปแล้ว หยุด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  จุ๊บ มันมันมันลื่นมือ ยินได้ยินเสียง พระเขาสวด เขามี งานศพครับ คงไม่ว่ากันนะมั้ง มีเสียงสักหน่อย จับเขียดอืม ยิ่งจับยิ่งมันครับโอ้ เอฟ ซี ทุกคน มาจับด้วยกันครับ โอ้ จับเอาจับเอาคลิปจะยาวไปมั้งนะ เนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โหเน้นตัวผู้ถ้าฝนตกตัวผู้มันร้อง เยอะ แต่ช่วงนี้ พอทำ นาปลังก็ มีอันนั้นด้วยครับ เขียดเขียดตัวเมียก็ร้องเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต จับเขียดก่อนครับนี่ มีเสียง ดนตรี งานศพกัน เราก็ จับเขียดแล้วนะ นุ่มหลุดมือมัวแต่พูดเนาะ นี่วิ่งไปนี่ นี่โดดไปไกลไหม หยุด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  หยุด หยุด นู่น นู่น แน่ตะคุบผิดอีก <laughs> โอ้นู่นนู่นนู่นตามจนได้ครับ ตามเอาตามเอาหยุดหยุด อืมนู่น ออกจากรูถอยเลยถอยลงเลยครับเนี่ย เนี่ยอยู่ในรูเนี่ย สงสัยจะมีหลายตัวครับ ที่อยู่ในรู อยู่เป็นกลุ่มนะ มีเสียงเพลงเพลง โอเค โอ้ ตรงนี้ก็ตัด ต้นผักกระเฉด บุกเบิกคลองไส้ไก่เนี่ย ไถนา แปลงนี้ก็ไถแล้วเนี่ย เดินตะกุบตะกับเนี่ย เดินตะกุบตะกับมีตัวใหญ่ๆนะ แต่มันเดินยากครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ มันหมานมันหมานครับนู่นเห็นอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนสองตัวเลย เดินยากครับเนี่ย นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งอันนี้ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ก่อนเนาะ นี่ หมานครับ อันนี้ตัวเล็กเลย เอาตัวเล็กเลย ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับเดี๋ยวจะสรุปผลให้ดูว่าได้เยอะได้น้อยขนาดไหน ที่เราเก็บเนี่ย จับมาแล้วนะ ส่องให้ดู เนี่ย ได้หลายสิบตัวเลยครับเนี่ย สิบยี่สิบตัวแล้วมั้งเนี่ย มัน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 ครับ ไป เดี๋ยวจะ จับก่อนครับ ขออนุญาตจับเขียดก่อน สรุปผลกันทีเดียวเลย ไปไปตามครับ นู่นเห็นอีกแล้ว ข้างหน้านั่นไป แค่นี้แล้วครับ เสร็จแล้วร้อนมากเลยเนี่ย โอ้จะกลับแล้ว สรุปผลเลยครับว่า ได้เยอะไหมปลากระโดด ครับ ได้ประมาณนี้แล้วครับไหน นี่ครับ ได้เยอะเลย อืม มันมันมันครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ไหนเขย่า เขย่าได้ไงได้เยอะเลยเนี่ย โอ้ได้เยอะกว่าวันนั้นอีกครับ ส่องแค่หน้าแปลงเดียวนี้เองเนี่ย ประมาณหนึ่งชั่วโมง นี่ก็สามทุ่มแล้วส่องตั้งแต่สองชั่วโมง ตั้งแต่สองทุ่มครับถึงสามทุ่มแล้วนี่หมามันเห่าเกินไปครับนู่น หมาเฝ้าบ้าน ไม่มีคนอยู่ นะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวใหญ่ๆด้วยเนาะ อ๋อเขียดใหญ่ๆเขียดขอเขียดมันๆครับมันๆครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ครับ ส่งเขียดช่วงนี้ก็ส่งง่าย <coughs> เพราะว่าอากาศเอาๆอย่างนี้เขียดมันออกจากรูปูครับ เขียดออกจากรูปูออกกินน้ำค้างกินแมลง ฤดูร้อนเดือนเมษายนนี้ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองห้า หกห้า สองพันยี่สิบสองนะครับ มัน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  เขียดออกจากรูปู ออกกินน้ำค้างกินแมลงกันหน้าร้อนเอาเอานี่มันชอบออกครับ <coughs> มันมันครับสวัสดีครับ กลับแล้ว